นี่เป็นคำถามใน LINE แอดนะฮะที่ถูกส่งเข้ามาแล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจเขาถามว่าถ้าแฟนอายุมากกว่าเยอะๆ แล้วเขาบอกว่าอยากคบแต่ไม่อยากแต่งงาน เราจะเปลี่ยนใจเขาได้ไหม แล้วต้องทำอย่างไร คำตอบคือได้สิครับ แต่ยูจะต้องเข้าใจถึงระยะเวลาที่มันจะต้องมีต่อการทำว่าทำไม แฟนอายุเยอะอยากคบแต่ไม่อยากแต่งแปลว่าเขาอาจจะมีปมในอดีตผ่านการแต่งงานมาแล้ว หรือความรักที่มันล้มเหลว มันเป็นแผลฮะสิ่งนี้เราเรียกว่าปม คราวนี้การที่เราจะปลดปมของเขาได้ ยิ่งปมหนักเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่อยากจะกลับไปจุดนั้น แต่ถ้าเกิดสมมุติความไว้วางใจ การทำให้เขารู้สึกปลอดภัย แล้วสำคัญที่สุดคือทำให้เขารู้สึกว่าถ้าคบกับเราแล้วมันจะไม่ซ้ำรอยเดิมเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่เนี่ยนั่นคือจุดที่จะทำให้เขาเปลี่ยนใจได้ ไม่สามารถบอกได้นะฮะว่าเมื่อไหร่ แต่ประเด็นหลักก็คือการที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจได้มากที่สุด เร็วได้เท่าไหร่ นั่นแหละฮะก็คือมันจะเปลี่ยนใจได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องจึงจำเป็นมากนะฮะในระหว่างที่คบกันไป ลึกๆอ่ะเขาอยากคบซึ่งมันดีแล้ว แต่ติดที่ปมเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ให้มากขึ้น อยากพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้มันดี ให้มันลึกซึ้งให้มันเร็วขึ้น ติดต่อมาทาง LINE แอดของเราได้เลยนะครับ เรื่องผู้ชายไว้ใจผม เก็ตป่ะ?